สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับต้นอีกแล้วเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับเราอยู่กันที่เดิมครับเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพต้นยูสคาร์รถยนต์มือสองคุณภาพคัดเกรด A นะครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับสวัสดีวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงวันนี้เรามีนัดรับรถอีกหนึ่งคันนั่นคือเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะครับระหว่างเตรียมรถผมมีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันที่จะมารีวิวนะครับที่จะมานำเสนอนั่นก็คือเจ้า Toyota Innova คันนี้นะครับผมนี่ฮะสำหรับคันนี้นะครับเป็นเชื้อเพลิงสองระบบนะครับเบนซินบวก แอล พี จี เลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับเป็น SUV ปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม นะครับเป็นตัว top นะครับรุ่น สองจุดศูนย์ วี นะครับเกียร์ออโต้สีดำหล่อๆคันนี้นะครับมาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับแล้วก็มีจอให้ด้วยมีกล้องถอยนะครับผมคันนี้เป็นตัว top เลย สองจุดศูนย์ วี ลูกค้าท่านใดที่มองหารุ่นนี้อยู่หรือตามหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยวันนี้มีเข้ามาหนึ่งคันนะครับโมเดลปี สิบสอง จดใช้ปี สิบสาม นะครับเชื้อเพลิงสองระบบไม่ต้องไปติดตั้งแก๊สให้เพิ่มเติมคันนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นเบนซินบวก แอล พี จี เอาไปใช้งานเอาไปต่อยอดนะครับรับส่งนักท่องเที่ยวรับส่งลูกค้าได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดีลตามโรงแรมหรือว่าในกลุ่มนะครับใช้งานต่อยอดได้นะครับทำเงินสร้างรายได้ให้ได้ด้วยนะครับคันนี้ตั้งขายเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะครับลูกค้าจะจัดเต็มฟรีดาวน์มีดาวน์อย่างไรแจ้งรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะครับรถจอดอยู่ที่นี่ครับเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพมาดูรายละเอียดคันนี้กันนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เลยนะครับนี่ครับปรับสภาพเสร็จให้เรียบร้อยแล้วนะครับทำสปาทำความสะอาดภายในภายนอกเรียบร้อยแล้วเป็น Toyota Innova นะครับผมเป็นรถสไตล์แวนนะครับเป็น SUV เจ็ด ที่นั่งนะครับราคาย่อมเยา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนี่ครับหน้าตาของเขาไฟหน้านะครับเป็นระบบ multi reflector นะครับแล้วก็มาพร้อมตัวไฟตัดหมอกนะครับสเกิร์ตรอบคันเลยนะฮะหน้าหลังกระจังหน้าเป็นโครเมียมตัวรถเป็นสีดำนะครับเลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับปี สองพัน สิบสอง จดใช้ สิบสาม เกียร์ออโต้ นะครับ เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ วี นะครับ คันนี้ก็มีกล้องถอย มีจอ ดี วี ดี มีจอเพดานให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็เป็นรถ SUV ที่น่าใช้งานนะครับ เอาใช้งานในครอบครัวก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปรับนะครับ รับส่งนักท่องเที่ยวก็ได้นะครับ คันนี้ก็ด้วย body ที่ใหญ่นั่งสบายนะครับ นี่ครับ ติดแก๊สมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็นเชื้อเพลิงสองระบบก็ประหยัดด้วย สวมใส่ล้อแม็กนะครับผม สิบห้า นิ้วนะครับ เดิมๆโรงงานเลยนะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอย สิบห้า นิ้ว ดิสเบรกหน้าดัมหลังมาพร้อมน็อตห้ารูนะครับ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้ด้วยนะครับ คิ้วกันสาดมีให้ติดฟิล์มให้เรียบร้อย บริเวณประตูทั้งสี่บานนะครับ มีขอบคิ้วแปะมาให้นะครับ เป็นขอบคิ้วกันกระแทกนะครับ แล้วก็สเกิร์ตรอบคันนะครับ คันนี้ กุญแจนะครับ เป็นรีโมทบิดสตาร์ท นี่ครับ สวยงาม นะครับ ล้อแม็กอัลลอยทั้งสี่ล้อ สิบห้า นิ้ว ดิสเบรกหน้าดัมหลัง ซีรีส์ยางมาตรฐานเลยนะครับ ไซส์นี้ สองศูนย์ห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นี่ครับ สวยๆ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกนะครับ บรรยากาศชุ่มฉ่ำ โปรยปลายไปด้วยสายฝนดับร้อนได้ดีพอสมควรเลยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ SUV น่าใช้นะครับ เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ ตัว V นะครับคุณผู้ชม มาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะให้ สอง จุดนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะถอย แล้วก็กล้องมองหลังติดตั้งเดิมมาจากโรงงานนะครับ มีมาให้เรียบร้อยเลย สปอยเลอร์มีมาครบเลยนะครับ ไฟท้ายซ้ายขวาเดิมๆนะครับ สเกิร์ต diffusion ด้านหลังมีให้ครบเลยนะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ วี ก็เริ่มเป็นตัว top เลยนะครับ นี่ครับ สวยงามน่าใช้ครับ กล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องที่ติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยเลย ส่วนตัวนี้เป็นกล้องที่ลูกค้าเดิมติดตั้งไว้เป็นกล้องบันทึกนะครับ ลูกค้าสามารถไปซื้อนะครับ กล้องใส่ได้เลยนะครับ มีเดินสายต่อกล้องมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบก็ใช้งานได้เลยนะฮะ นี่ครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ หน้าหลังซ้ายขวา มีสเกิร์ตรอบคันเลย สวยงาม สีดำนะครับ สวยๆ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วหล่อมากคันนี้ ย้ำนะครับ คันนี้เป็นปี สิบสองจุดสิบสาม นะครับ สองระบบเบนซินบวก แอล พี จี ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ ตรวจเช็คความเรียบร้อย สภาพสมบูรณ์ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นี่ครับผม ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี สิบสองจุดสิบสาม นะครับ ล้อแม็กเดิมๆทั้งสี่ล้อเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้เราอยู่ที่เสรีไทย หกสิบสี่ นะครับ มีนบุรีกรุงเทพ ต้นยูสคาร์ สามารถเข้ามาดูรถจริงได้ ถ้าลูกค้าท่านใดกลัวไม่ทัน หรือว่ากำลังหารุ่นนี้อยู่พอดีนะครับ ก็สามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้เพียง ห้าพัน บาท กรณีลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับ เราคืนเต็มจำนวนทุกบาทนะครับ ไม่มีการยึดมัดจำลูกค้านะครับ แจ้งละเอียดไว้เลยนะครับ นี่ฮะ รถเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ ก็ฝากเรื่องสำหรับคันนี้ นี่คือรายละเอียดภายนอกนะครับ นี่ครับ รายละเอียดภายนอกก็ถือว่าพร้อมใช้งานเลยคันนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันต่อเลยสำหรับคันนี้ นี่ครับ หน้าตาของเขา สวยงามนะครับ นี่ครับระหว่างนี้ผมก็มารีวิวคันนี้ให้ลูกค้าได้รับชมกันด้วยนะครับเพราะว่า ปรับสภาพเสร็จพอดีนะครับระหว่างที่รอส่งมอบเจ้า Toyota Fortuner Midnight คันนี้นะครับลูกค้าจัดไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อยแล้วอนุมัติภายในวันเดียวด้วยเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างสักเล็กน้อยนี่ครับรถคันนี้คือรอส่งมอบให้กับลูกค้ากำลังเดินทางมาจากสมุทรปราการนะครับมารับเจ้าตัว Midnight คันนี้กลับบ้านนะครับเป็น Toyota Fortuner ตัว top ขับ C ปี สองพันสิบสี่ นะครับนี่ครับตัว Midnight คันนี้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับรอส่งมอบนะครับสวยๆเลยคันนี้นะครับ ลูกค้านัดหมายไว้ประมาณ สามถึงสี่ โมงเย็นนะครับ มารับคันนี้กลับบ้านนะครับก็เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผูกโบแดงให้ด้วยนะครับคันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยสปาภายในภายนอกให้เรียบร้อยคันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้ด้วยแล้วก็รับประกันจากทางร้านที่เก้าสิบวันสามเดือนนะครับแล้วก็ลดภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยคันนี้ได้ยางมิชลินนะครับเราเปลี่ยนยางมิชลินให้ใหม่สี่เส้นเลยนะครับได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สี่เส้นก็รอลูกค้ามารับคันนี้กลับบ้านนะครับ Midnight Shine นะครับระหว่างที่รอแล้วก็รีวิวรถเข้าใหม่ให้ลูกค้าที่กำลังมองหา Innova นะครับ ได้เอาไว้ใช้งานกันด้วยนะครับนี่ฮะ เรากลับมาที่เจ้า Toyota Innova คันนี้กันต่อนะครับ นี่ครับสวยๆเลยคันนี้นี่ฮะ รายละเอียดภายนอกเราดูกันไปแล้วนะครับเข้าไปดูภายในกันต่อเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Innova สองจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม นะครับเชื้อเพลิงสองระบบนะครับเป็นเบนซินบวก แอล พี จี ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนี่ครับภายในห้องโดยสารนะครับมาพร้อมโทนสีเทาแล้วก็สีเบจนะครับแล้วก็สลับไปด้วยลายไม้สวยงามนี่ครับภายในกว้างนั่งสบายนะครับแล้วก็เหมาะกับการใช้งานในครอบครัวนะว่ารับส่งนักท่องเที่ยวต่างชาติตามโรงแรมต่างๆได้หมดเลยนะครับใช้งานในครอบครัวก็ได้ทำเงินต่อยอดก็ได้นะฮะ พวงมาลัยเป็นระบบ multifunction นะครับนี่ครับเป็นระบบ multifunction มาพร้อมลายไม้นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้สี่ speed นะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้านะครับมาพร้อม หน้าจอ ดี วี ดี นะครับเป็นนะครับนี่ครับเป็นจอ ดี วี ดี นะครับมาตรฐานจากศูนย์เลย ต้าแท้ระบบ Air Auto นะครับคอนโซลก็ insert ไปด้วยลายไม้ดูสวยงามนะครับตัวกรอบคอนโซลแอร์จะเป็นสีเงินนะครับ insert ไปด้วยลายไม้ด้านข้างนะครับ สวยงามเลยนะครับภายในกว้างมากครับคุณผู้ชม แล้วตัวเบาะนะครับได้เบาะหนังนะครับคันนี้นะเป็นตัว V นะครับตัว top ได้เบาะหนังนะไม่ต้องกลัวเบาะอับชื้นดูแลรักษาง่ายมากนะครับนี่ครับเช็ดทำความสะอาดก็ออกง่ายเวลามีคราบน้ำคราบกาแฟต่างๆหกเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนเบาะหนังก็ทำความสะอาดง่ายครับคุณผู้ชม นี่ครับ ยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับเบาะหนังทำความสะอาดง่ายนะครับถ้าเป็นเบาะผ้าก็จะมีกลิ่นอับอับชื้นนะครับเวลาเราใช้งานไปนะครับก็ต้องคอยดูแลรักษาอย่างดีนะครับแต่ว่าเบาะหนังเนี่ยดูแลรักษาง่ายกว่านะครับ นี่ครับ แล้วก็แผงประตูนะครับสวยงามนะครับสภาพเดิมๆเลยนะฮะบุนุ่มเป็นสีเบจนะครับแล้วก็มี insert ไปด้วยลายไม้บริเวณควบคุมกระจกนะครับเป็นลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนี่ฮะ นี่ครับสวยๆแบบนี้นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลย นี่นะครับแผงประตูก็เป็นลายไม้นะครับสวยๆเลยกระจกมองข้างนะครับพับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็กระจกทั้งสี่บานคันนี้นะครับ กระจกทั้งสี่บานจะเป็นไฟฟ้าหมดเลยออโต้หนึ่งบานคือฝั่งคนขับนะครับมีเซ็นทรัลล็อกให้มือจับเป็นโครเมียมนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ ตัวมีตัว Security นะครับสัญญาณการขโมยให้ด้วยแล้วก็มีตัวปรับระดับแสงไฟหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมแล้วก็ ปรับองศากระจกด้านข้างนะครับกุญแจก็จะเป็นรีโมท ของเดิมก็ใส่ปลอกครับ ก็บิดสตาร์ทนะครับผมนี่ครับ คอนโซลสวยนะครับนี่ครับคอนโซลสวย คุณภาพเกรด A นะครับคันนี้นะครับหัวเกียร์จริงๆของเขาจะเป็นลายไม้นะครับเราถอดหัวเกียร์ไปเก็บงานให้นะครับเป็นลายไม้นะครับเราเอาหัวเกียร์ตัวรุ่น Fortuner มาใส่ให้ก่อนนะครับเพื่อการรีวิวแจ้งลูกค้าก่อนเดี๋ยวหัวเกียร์จะเป็นลายไม้นะครับเป็นลายแบบนี้เลยนะฮะ เอาไปเก็บงานนะครับหัวเกียร์นะนี่ครับ เพื่อความสวยงามนะครับ นี่ครับเบาะหนัง คอนโซลสวยนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับที่ใส่เอกสารด้านข้างประตูนะครับสภาพเดิมๆสวยๆเลย นะครับ มาดูเบาะแถวที่สองกันบ้างนะครับภายในเบาะแถวที่สองนี่ครับเป็นเบาะหนังสีเบจผมว่ารถที่เป็นเบาะหนังสีเบจหรือว่าภายในคอนโซลเป็นสีเบจเนี่ยมันทำให้ดูสว่างตาดูกว้างขึ้นนะครับเวลาเรานั่งมันสบายดีดูไม่บีบไม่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 อึดอัดนะครับตามความรู้สึกของผมนะฮะ เหมาะกับการที่รับส่งโดยสารนะครับผมว่ามันสบายตานะครับแล้วก็นั่งสบาย นะครับ เบาะหนังนั่งสบายเลยนะครับ มีเบาะที่สองนะครับแล้วก็เบาะแถวที่สามก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เบาะแถวที่สามสภาพก็สวยเดิมๆนะฮะ นี้นะครับที่พักแขนแบบนี้ นะครับดึงขึ้นมาเก็บได้แล้วก็มีจอเพดานให้ด้วยนะครับดูหนังฟังเพลง ด้วยก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับระบบแอร์ก็เป็นแอร์เพดานนะครับฮะ สามนะครับกระดานไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ นี่ครับสวย ใครสนใจคันนี้นะครับรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับรุ่นนี้ผมบอกเลยว่ามีเข้ามาไวติดจองไวพอลูกค้าเอาไปใช้งานในครอบครัวก็ได้ราคาประหยัดด้วยนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับเริ่มต้นส่งค่างวดประมาณ เจ็ดแปดพัน เองฟรีดาวนะครับคันนี้เอาไปต่อยอดนะครับรับส่งนักท่องเที่ยวเอาไปต่อยอดทำเงินได้อีกด้วยนะครับคันนี้ใครสนใจรีบด่วนเลยนะ นี่ครับ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูกันหน่อยสำหรับคันนี้นะครับนี่ครับฝาท้ายให้ดูกันนะครับ นี่ครับฝาท้ายเปิดสวิงนะครับไม่มีเสียงดังเลยนะครับน็อตฝาท้ายไม่เคยถูกถอดนะครับฝาท้ายเดิมๆเลยน็อตสวยๆ นี่ครับ น็อตเดิมๆเลยครับคุณผู้ชมนะครับสวยๆเลย นี่ครับน็อตฝาท้ายเดิมๆเลยนะฮะไม่เคยถูกถอด แล้วก็ภายในห้องโดยสารนะครับดูกว้างสบายนะดูสว่างไสวดีนะครับด้วยเบาะหนังสีเบจนะฮะก็เป็นเบาะสามแถวนะครับเบาะสามแถวระบบแอร์นะครับก็เป็นแอร์เพดานนะครับแล้วก็เพดานไม่มีรอยขีดเขียนเลอะเทอะเปื้อนเลยเพดานสะอาดมากครับคุณผู้ชมนี่ฮะ ตัวเพดานสะอาดมากนะครับทุกตอนเลยช่องแอร์ต่างๆก็อยู่ครบหมดนะครับบริเวณมือจับด้านข้างนะครับนี่ครับมือจับ ตัวห้อยโหนต่างๆนะครับ อยู่ครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างซ้ายด้านข้างขวา นี่ครับ นี่ครับสมบูรณ์พร้อมใช้งานคันนี้ นะครับในราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้า พัน นะครับรถครอบครัวนะครับเป็น SUV นะครับเป็น SUV น่าใช้งานมากๆเลยสองระบบครับเบนซินบวก LPG เป็นรุ่นตัว top สองจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม นะครับเลขไมล์วิ่งไปหนึ่งภายใน body ต่างๆนะฮะผิวพรรณตัวเฟรมตัวเบาะต่างๆนะครับ สวยนะครับเดิมๆเลยนะฮะ ถุงแม่แรงนะครับอ่าตัวแม่แรงถุงเครื่องมือต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ บริเวณตัวเฟรมพลาสติกตรงนี้ขาวสวยมากนะครับไม่มีรอยขีดข่วน นะครับไม่มีรอยถลอกนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ผิวพรรณเบาะสภาพเดิมๆไม่มีขาดนะครับไม่มีแตกหัวเบาะอยู่ครบทุกตัวนะครับคันนี้สวยมากแล้วก็ด้านหลังจะมีที่จะมีถาดนะครับรอง ครับไปซื้ออาหารทะเลต่างๆนะครับก็จะมีรอยความชื้นความเปียกต่างๆแล้วก็วางได้ตรงนี้ทำความสะอาดง่ายนะครับความชื้นความเปียกไม่ซึมไปยังพรมด้านล่างนะครับไม่ส่งกลิ่นอับก็ทำความสะอาดง่ายเช็ดได้ นะครับ สภาพสวยเนียนๆกิ๊บๆเลยคุณผู้ชม นี่ครับกระจกก็เดิมๆอยู่ครบเลยนะครับตัวไล่ฝ้านะครับคันนี้สวย การใช้งานในครอบครัวนะครับประหยัดด้วยนะครับลูกค้าเอาไปต่อยอดได้ด้วยใครหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยคันนี้นี่ครับสปอยเลอร์ด้านบนนะครับมาครบเลยแล้วก็ตัวหลังหลังคาก็เดิมๆนะตัวล็อกหลังคาก็เดิมๆเลยนะครับนี่ครับ ไฟท้ายซ้ายขวาไม่มีแตกนะครับไม่มีร้าวนะครับ เป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้นะครับ นะครับเป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้นะครับ นี่ฮะ สวยๆนะ นี่ครับสวยทุกมุมเลยครับคุณผู้ชมนะครับนี่ครับเปิดเวลาเราเปิดประตูนะครับตัวสีดำเนี่ยมันตัดกับสีเบจภายในรถได้ลงตัวมากๆเลยนะฮะมันเป็นความพอดีและความเรียบหรูนะครับนี่ฮะรถเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวเราขัดเงาให้เงาวาวให้เงาวาวเลยก่อนส่งมอบแล้วก็ตัวเบาะภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังสีเบจสลับไปด้วยลายไม้เวลาเปิดประตูมาแบบนี้นะมันตัดกับตัวสีดำได้ลงตัวมากแล้วก็ดูรถหรูมากนะครับคุณผู้ชมเนี่ยดูหรูหรามีระดับนะครับเนี่ยฮะ สวยงามนะครับใครสนใจรีบด่วนเลยเดี๋ยวลองไปสตาร์ทรถนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์ต้องบอกว่าคันนี้ผมขับแล้วนะครับขับดีมาก นะครับคันนี้ขับดีมากเครื่องไม่มีกระตุกเครื่องไม่มีสั่น นะครับเจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับดูแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับ ไม่มีสึกนะครับไม่มีคดงอแล้วก็ไม่มีสนิมขึ้นด้านล่างนะครับชุดคอพวงมาลัยต่างๆน็อตต่างๆไม่มีสนิมขึ้นเลยนะครับเดิมๆเลยคุณผู้ชมนะครับใครได้คันนี้ไปคือไม่ผิดหวังแน่นอนผมการันตีรถคุณภาพเกรด A โครงสร้างเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายมาอย่างแน่นอนนะตัวนี้เป็นตัวบอกตัวมาตรวัดของตัว แอล พี จี นะครับตัวนี้ครับมีมาตรวัดอยู่นะครับ เอาละครับลองมาสตาร์ทรถดูหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้กันนะครับ มาดูกันว่าคันนี้ใช้งานไปเท่าไหร่แล้ว นี่ครับ รถสตาร์ทติดง่ายมากนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยเครื่องยนต์ไม่มีสั่นนะครับผมไม่มีสั่น นะครับ นี่ฮะรอบไม่มีตกแล้วก็เลขไมล์วิ่งไปอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน โลนะครับคุณผู้ชมแอร์เย็นไม่ต้องกลัวเลยครับแอร์เย็นคันนี้มาพร้อมระบบแอร์ออโต้นะครับผมแล้วก็หน้าจอนะครับ มีกล้องถอยนะเป็นจอ ดี วี ดี ดูหนังฟังเพลงได้รวมถึงจอเพดานด้านหลังก็ลิงก์กับจอหน้านะครับดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับเกียร์ออโต้แบบสี่ speed นี่ครับ เกียร์ออโต้แบบสี่ speed ล็อกให้นะครับคอนโซลสวยมีที่วางแก้วน้ำ นะครับมีที่วางแก้วน้ำสองจุดนะครับแล้วก็ที่วางของต่างๆด้านล่างจะเป็นตัว power outlet นะครับแล้วก็ตัวที่จุดบุหรี่นะครับ สวยงามนะครับตรงนี้จะเป็นที่ใส่ของต่างๆก็สามารถเปิดปิดได้นะครับตรงนี้นะฮะนี่ครับเปิด ไฟฉุกเฉินนะครับตัวไล่ไฟครบหมดนะครับนี่ครับ จอเป็นจอทัชสกรีนนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นจอทัชสกรีนนะฮะนี่ครับ นี่ครับ มีระบบนำทางให้นะครับ Navigator พร้อมนำทางเลยนะคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับค่อนข้างหายากนะครับใครสนใจรีบด่วนเลยนะครับติดต่อผมมาได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หกวันนี้ผมนำรถสวยราคาประหยัดมาให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับตัวกล้องถอยต่างๆก็ติดครบหมดนะครับนี่ครับกล้องถอยเซ็นเซอร์เตือนนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยกล้องถอยเซ็นเซอร์เตือนนะครับใช้งานได้ปกติเลยตัวด้านบนจะเป็นตัวบอกเวลานะครับเดี๋ยวตั้งเวลาให้ใหม่ตรงนี้ไม่เวลาไม่ตรงนะ นี่ครับสวยๆเดิมๆเลยคุณผู้ชม คอนโซลสวยมากครับคุณผู้ชมนี่ครับภายในสวยงามสะอาดสะอ้านดีนะครับก็เป็น two-tone นะครับตัวบริเวณคอนโซลตรงนี้จะเป็นสีเทาและตัดกับสีเบจนะครับก็มี insert เป็นลายไม้นะครับสลับกันไป นี่ฮะสวยงาม นี่ครับ นี่ครับสลับไปด้วยลายไม้สวยงามนะครับก็มี map แผนที่ให้ด้วยนะครับกล้องหลัง ดี วี ดี นะครับคันนี้นะครับสามารถใส่แผ่นดิสได้ดูหนังฟังเพลงได้กล้องถอยมีครบเลยเซ็นเซอร์มีให้ครบไฟส่องสว่างด้านในก็เป็น warm light นะครับสี warm นะครับอุ่นๆดูอบอุ่นดีนะครับแล้วก็ที่ใส่แว่นตามีให้ครบเลย นะครับ แล้วก็ตัว ครับมีให้ครบเลยนะครับนี่ครับมีกระจกให้ด้วยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับครบถ้วนสมบูรณ์สี่ฟังก์ชันนะครับสามารถเลือก Channel เอฟ เอ็ม เพิ่ม volume ลด บริเวณด้านซ้ายส่วนด้านขวาปรับดิสต่างๆนะครับนี่ครับปรับบอกองศาต่างๆตรงนี้นะครับ นี่ครับปรับกิโลปรับตัวเอเวอเรสต์นะครับ นี่ครับแล้วก็ปรับตัวองศาอุณหภูมิภายนอกเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะตอนนี้สามสิบเอ็ดองศาก็ ลดความร้อนลงมาได้บ้างเพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะครับผมอากาศชุ่มฉ่ำวันนี้ลูกค้ารับรถหลายคันเลยวันนี้ฤกษ์ดีนะครับรถฤกษ์ดีมาพร้อมบรรยากาศสายฝนโปรยปลาย รับรถไปใช้แล้วก็ ร่มเย็นนะครับร่มเย็นมาพร้อมสายฝนเลยนะฮะ นี่ครับจะมีเก๊ะด้านล่างตรงนี้นะครับผมคู่มือการใช้งานต่างๆก็อยู่ครบเลยตัวนี้เป็นตัวกล้องที่ผมบอกนะฮะลูกค้าเขาเดินสายต่อกล้องให้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้มีกล้องเดินสายให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าเดิมก็สามารถไปซื้อกล้องใส่นะครับแล้วก็เสียบได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับตัวคู่มือการใช้งานสำนงสำเนารถอยู่ครบหมดนะครับนี่ฮะ คู่มือการใช้งานสำเนารถนะครับ การใช้งานอยู่ครบหมดเลยภาษีพรบนะครับเราดูแลให้นะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับพร้อมใช้งานคันนี้ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับเบาะหนังนะครับตัวท็อป นะครับ Toyota Innova นะครับเป็นรถ SUV น่าใช้งาน ในราคาเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ สี่สี่เก้า คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับกับราคานี้นี่ครับเครื่องยนต์เงียบมากไม่มีสั่นไม่มีสะดุดเลย นะครับเครื่องไม่สำลักไม่สะอึกนะฮะตัวเครื่องนะเดิมๆเลย เจ้าของดูแลรักษาดีนะครับ นี่ครับตัวจอนะครับก็ใช้งานได้ปกติเลยนะฮะนี่ครับจอ Toyota นะครับ จอนี้ก็ลิงก์กับจอหน้านะครับคุณผู้ชมจอลิงก์กับจอหน้านะครับนี่เปิดไฟ นะฮะ power นี่ครับ ตัวจอก็ใช้งานได้ปกตินะครับสามารถดูหนังฟังเพลงได้นะครับลิงก์กับจอหน้าเลยนะครับ นี่ครับปิดไฟนะครับตัวนี้เป็นตัวไฟนะฮะก็พับเก็บ นี่ครับคอนโซลสวยนะครับ คอนโซลสวยนะ Toyota Innova คันนี้ใครสนใจรีบด่วนนะครับรถเข้าใหม่ปรับสภาพเรียบร้อยคันนี้เขาบอกว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนรถสวยครับคุณผู้ชม รถสวยน่าใช้การันตีโครงสร้างเดิมไม่มีชน นะครับรถสวยโครงสร้างโครงสร้างเดิมไม่มีชนน่าใช้งานมากๆเลยระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับนี่ฮะแอร์ออโต้นะครับหมุนเวียนอากาศภายในนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับ สวยงามนะครับ ใครสนใจติดต่อด่วนเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อด่วนเลยนะฮะก่อนรถติดจองไปนะครับตอนนี้ นี่ฮะ สวยๆเลยคอนโซลสวยมาก พวงมาลัยก็สวยเนียนนะครับ เหลือหัวเกียร์อย่างเดียวนะครับที่เราไปทำงานไปเก็บงานให้อันนี้ผมเอาหัวเกียร์มาสำรองก่อนเพื่อถ่ายรีวิวนะครับ นี่ครับตัวเบาะไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับตะเข็บเบาะไม่มีแตกไม่มีแยะคอนโซลแผงประตูต่างๆก็ไม่มีถลอกนะครับคุณผู้ชม บริเวณลายไม้นะครับไม่มีถลอกเลยนะครับเดิมๆอยู่ครบหมดนะฮะ นี่ครับลายไม้ไม่มีถลอกนะครับสวยงาม นะครับตัวหนังสือต่างๆบริเวณคอนโซลต่างๆก็ครบหมดนะครับ นี่ฮะตัวหนังสือไม่มีถลอกไม่มีซีดจางนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัย นะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ คอนโซลเกียร์ก็สวยนะครับก็จะมีเก็บงานแค่หัวเกียร์เท่านั้นเองนะครับนี่ครับ เบรกมือนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยถ้าใครสนใจอย่างไรรีบแจ้งเข้ามานะครับก่อนรถติดจองไปซะก่อนนะครับรถมาไวติดจองไวคันนี้เป็นปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม นะครับ Toyota Innova ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน โลนะครับเป็นตัว top สองจุดศูนย์ วี นะครับก็ได้ตัว top เลยเอาไปใช้งานนะครับเป็นสองระบบเรียบร้อยแล้ว นะครับเบนซินบวก แอล พี จี เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องนะครับไปดูห้องเครื่องคันนี้กันต่อเลยนะฮะฟังเสียงเครื่องยนต์ทำงานกันแบบชัดๆเลยนะฮะเป็นเครื่องยนต์สองระบบประหยัดนะครับประหยัดเอาไปต่อยอดได้เลยคันนี้นะครับรับรองคุณภาพเกรด เอ แน่นอนนะครับไม่มีชน นะครับไปดูห้องเครื่องยนต์กันเลยครับคุณผู้ชมนี่ฮะ สนใจนะครับสามารถโอนจองรถไว้ได้เลยหรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงเข้ามาได้ที่เสรีไทย หกสิบสี่ นะครับมีนบุรีกรุงเทพต้นยูสคาร์เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเป็นต้นไปนะครับจนถึงเวลา ห้าโมงเย็น ห้าโมงครึ่งเกือบเกือบหกโมงนะครับเปิดทำการทุกวันเลยเข้ามาที่เสรีไทย หกสิบสี่ นะครับเข้าซอยมาประมาณ สามร้อย เมตรจะอยู่สุดซอยเลยที่นี่จะเป็นตลาดรถรวมนะครับเราจะเป็นหลังคาเมทัลชีทใหญ่ๆสังเกตง่ายนะครับต้นยูสคาร์สุดซอยขวามือหรือว่ามาไม่ถูก add ไลน์ได้เลยเรามีสองสาขาแล้วก็มีสาขาที่เปิดใหม่อยู่ต้นซอย หกสิบสี่ นี่เองนะครับเรียกได้ว่ามาที่นี่นะครับจบแน่นอนรถทุกรุ่นทุกแบรนด์มีให้ครบก็จะเป็นรถญี่ปุ่นรถยุโรปมีเข้ามาใหม่ๆตลอดเลยแล้วก็เป็นรถคุณภาพเกรด เอ ทุกคันเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องยนต์คันนี้กันครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับเปิดห้องเครื่องเรียบร้อยนะครับยังคงสตาร์ทรถอยู่ไปดูเครื่องยนต์ทำงานกันครับคุณผู้ชมนี่ครับต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับเครื่องสวยมากๆนะครับเป็นเชื้อเพลิงเบนซินบวก แอล พี จี นะครับนี่ครับเครื่องสวยนี่เครื่องสตาร์ทอยู่นะครับทำงานปกติเลยนะครับเครื่องไม่มีสั่นนะครับยางรองแท่นเครื่องไม่มีเสียไม่มีกระทบเลยนะครับคันนี้นะครับนี่ครับเครื่องทำงานปกติเลยนะตัวพัดลมนะครับก็ทำงานปกติเช่นกันนี่ครับ นี่ครับเครื่องใหม่เครื่องสวยนะครับแล้วบริเวณตัวรายละเอียดโครงสร้างนะครับมันจะเป็นตัวหัวน็อตนะครับเดิม เดิมโรงงานเช่นกันเห็นไหมฮะน็อตแก้มต่างๆตัว เอ บี เอส หมดนะครับนี่ครับน็อตแก้มต่างๆอยู่ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ แล้วก็ตัว กรองอากาศนะครับผมนี่ครับเครื่องยนต์ นี่ครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเบนซินบวก แอล พี จี ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับมีการตรวจเช็คคุณภาพตลอดจากเจ้าของเดิมและทีมงานของเรานะครับก็ตรวจเช็คเป็นอย่างดีนะครับก่อนซื้อเข้านะฮะเราดูแลรถเป็นอย่างดีนะครับดูรถรถเกรด A ให้ลูกค้าไม่มี นี่ครับ น็อตฝา ไม่มีขันนะฮะนี่ครับเห็นไหมฮะ แบตเตอรี่นะครับก็ยังใช้งานได้ปกติยังใหม่อยู่เลยนะครับ นี่ครับ สวยงาม นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวคานนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทตรงนี้ก็ยังอยู่นะฮะ นี่ครับตัวคานต่างๆเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะฮะตัวคาน นี่ครับ โค้ดต่างๆตัวเลขเม็ดอาร์คสวยเดิม นะครับเม็ดอาร์คสวยเดิมนะครับตัวน็อตสามตัวตรงนี้นะครับนี่ครับน็อตรมดำตรงนี้นะฮะ mark สี คิว ซี ต่างๆอยู่ครบหมดไม่เคยถูกถอดไม่เคยเปลี่ยนเพราะนั้นไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนนะครับไม่มีชนหน้าไม่มีชนหน้าไม่มีชนหลังแน่นอนนะครับการตีเลยนะครับนี่ครับคานหน้าเดิมๆเลยส่องเข้าไปด้านในก็เดิมๆเช่นกัน นี่ฮะส่องเข้าไปด้านในก็เดิมๆนะครับคันนี้ นะครับ ผมการันตีให้ลูกค้านะครับโอนจองล็อกรถนะครับสามารถ เข้ามาดูรถได้ถ้าลูกค้าสะดวกนะครับมาลองขับมาดูรถจริงถ้าไม่ถูกใจเราคืนมัดจำเต็มจำนวนดูเพจนะครับสวยๆใสๆเลย นี่ครับรายละเอียดตัวเพจนะครับเดิมๆสวยๆเลย นี่เห็นไหมฮะเพจเดิมๆโรงงานนะครับสวยๆเลย นี่ครับตัวรายละเอียดตัวโครงสร้างต่างๆนะครับ การติดตั้งแก๊สนะครับแล้วก็เป็นอย่างมืออาชีพมาตรฐานตรวจสอบได้นะครับผมนี่ครับรถสวยมากฝากระโปรงเดิมๆโรงงานเช่นกันดูนะฮะสติกเกอร์มอกตัวปั๊ม ตัวนูนต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่ฮะสติกเกอร์เหรียญบาทต่างๆเนี่ยครบหมดเลยนะครับ ระบบเครื่องปรับอากาศก็อยู่ครบหมดนะครับตัวแผงคอจิ้งหรีดขอบยงขอบยาง นะครับไม่มีขาดนะครับ แผงคอจิ้งหรีดไม่มีหนูแทะนะครับผมนี่ฮะ เอาละครับคันนี้ถ้าใครสนใจนะครับขอฝากไว้ด้วยกับเจ้า Toyota Innova คันนี้นะครับรถสวยน่าใช้นะครับเป็นรถโครงสร้างเดิมๆน่าใช้มากภายนอกภายในหรูหราในราคาเบาๆ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนห้าหมื่น โลรถปี สิบสองจุดสิบสาม นะครับเป็นรถทำเงินต่อยอดด้วยแล้วก็สามารถใช้ในครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับคันนี้ใครสนใจสามารถขอรายละเอียดทางไลน์ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ มีแอดนำหน้าตามด้วย หกสองห้า วาย แอล ยู แอล อี ลิงก์ไลน์นะครับสามารถคลิกได้เลยแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก วันนี้มาฝากรถไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมรถปล่อยให้กับลูกค้าต่อเลยนะครับ สนใจคันนี้นะครับ รีบติดต่อเข้ามานะครับ ระหว่างที่ผมรอลูกค้ามารับรถผมมารีวิวคันนี้ให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ Toyota Innova สองจุดศูนย์ วี นะครับ สองพันสิบสองจุดสิบสาม ตัวท็อปนะครับ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยคุณภาพเกรด A เรียกว่าสวยเดิม น็อตไม่มีขยับเลย แล้วก็โครงสร้างเดิมมาก เครื่องนิ่งนะครับ แอร์เย็นภายในสวยนะครับ สีดำภายในสีเบจหรูหรามาก ฝากไว้ด้วยนะครับผม จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ